สวัสดีค่ะ อยู่กับปิยะค่ะ สามเหตุผลควรฟังปิยะอ่านหนังสือนะคะ หนึ่งเป็นกวีนะคะ ทำให้เราผ่อนคลายค่ะ สองพอผ่อนคลายเราไม่เราหลับสบายมีวันดีๆพรุ่งนี้นะคะ สามได้สาระธรรมะไปด้วยกันค่ะ เพราะเป็นหนังสือธรรมะนะคะ ปฏิจจสมุปบาทฉบับย่อค่ะ วันนี้ต่อกันที่บทที่ยี่สิบสี่ อวิชชาไม่รู้ขันธ์ห้า อวิชชาไม่รู้อะไร และอวิชชาได้ไม่ต้องเกิดอีก เม็ดแรกแย้มหยั่งรากดูดน้ำและแร่ธาตุมาดื่มกิน จากใต้ผืนดินผลิเป็นใบดูดซับแสงตะวัน ช่วยปรุงน้ำซุปในผลไม้ เป็นพลังประสานจากธาตุสี่ซึ่งไม่ใช่ของใคร เกิดจากเหตุปัจจัยที่อาศัยกันเกิดขึ้นงามดาษดื่นทั่วพื้นดิน หนึ่งร่างกายทุกชีวิตจะเจริญเติบโตจึงต้องกินอาหาร ต่างกันที่เอกลักษณ์แต่เหมือนกันที่ต้องอาศัยธาตุสี่ทั้งสิ้น หากขาดอาหารร่างกายย่อมดับสลายไร้ชีวิน คืนสู่ดินน้ำลมไฟร่างกายทั้งหลายจึงไม่ใช่ตัวตนของใคร สอง สุขทุกขเวทนาอาศัยร่างกายที่มีอายตนะหก จึงเกิดผัสสะหก เวทนาสี่ ไม่เคยมีจึงเกิดมีขึ้นมาได้ หากผัสสะดับเวทนาย่อมดับไปตามเหตุปัจจัย เวทนาจึงไม่ใช่ตัวตนของใคร ไม่ใช่อัตตา แต่เป็นอนัตตา สาม ความจำหกอย่างจะบันทึกข้อมูลได้ต้องอาศัยผัสสะ ผัสสะแล้วจำรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกาย ธรรมอารมณ์มากมายหนักหนา ผัสสะหกทางหากทางไหนไม่มีย่อมไม่มีความจำเรื่องนั้นเป็นธรรมดา แต่อวิชชาไม่รู้ ไม่รู้ว่าความจำเกิดดับไปตามเหตุปัจจัย สี่ ความคิดปรุงแต่งจึงมีองค์ประกอบเป็นสัญชัยไปในแต่ละวัย แสดงให้ถึงเหตุปัจจัยที่อาศัยกันเกิดขึ้นดับไปไม่ใช่ตัวตน ห้า วิญญาณหกจึงต้องอาศัยนามรูปจึงจะเกิดขึ้นได้ วิญญาณจึงไม่ใช่ผีหรือของปีศาจหากสงสัยสับสน เพราะสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นย่อมไม่ใช่อัตตาตัวตน หลุดพ้นจากอวิชชาความไม่รู้ มีวิชชาเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้จักขันธ์ห้าก็ย่อมรู้จักอวิอริยสัจสี่ หนึ่ง ไม่มีความยึดมั่นในอุปทานให้เกิดทุกข์ในวัฏสงสาร สอง รู้จักตัณหาเหตุแห่งทุกข์ที่อยากได้เวทนาหกจากผัสสะหกรู้เท่าทัน สาม รู้จักนิโรธ ตัณหาดับ อุปทานดับ ภพดับ ชาติดับ ไม่เกิดอีกต่อไป สี่ รู้จักทางอันประเสริฐที่จะดับกระบวนการแห่งทุกข์เหล่านั้น ทั้งวัฏฏะสงสารเป็นเพียงเหตุปัจจัยในปฏิจจสมุปบาท หายสงสัย เห็นถูกย่อมคิดถูก พูดถูก ประพฤติถูก การงานถูกด้วยกุศลตามเหตุปัจจัย ขยันถูกละอกุศลได้ สติย่อมอยู่หลักฐานตามจริงในขันธ์ห้าที่เกิดดับธรรมดา สมาธิจึงตั้งมั่นไปตามแนวทาง เป็นมรรคมีองค์ประกอบแปดประการ ปัญญาญาณที่เป็นวิชาพาหลุดพ้นได้จริงหายกังขา ความไม่รู้ละไปได้ไม่เห็นจำเป็นต้องโง่ตลอดไปเมื่อละอวิชชา มีปัญญาไม่เวียนกลับมาเกิดในสังสารวัฏปราศจากตัวตนในขันธ์ห้าต่อไป อืม รีแคปที่ชอบ เมล็ดแรกแย้มหยั่ง รากดูดน้ำ และแร่ธาตุมาดื่มกิน หืม Good night ราตรีสวัสดิ์ค่ะ